แจกเกมฟรีแบบไม่เหมือนใคร Epic Games Store มอบ Godzilla Voxel Wars และ Zoeti ให้คุณฟรีเต็มตัวแต่คุณรู้ไหมว่า หลังความพินาศที่น่าเศร้ามีเรื่องราวลึกลับที่รอคุณอยู่ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาด คุณพร้อมที่จะเปิดเผยความลับของเชื้อระเหตุปริศนาและสู้รบเพื่อโลกใหม่ ใน Godzilla Voxel Wars คุณจะได้ควบคุมไคจูทั้งก็อดซิลล่าคิงกิโดรามอทาราและเหล่ามอนสเตอร์ชื่อดังอีกมากมายบนกระดานขนาด แปด เอ็กซ์ แปด ซึ่งได้รับลิขสิทธิ์อย่างเป็นทางการจากโทโฮแต่เรื่องราวไม่จบที่นี่ คุณจะได้ค้นพบประวัติของเชื้อปริศนาและช่วยโอ ลบจากการยึดครองของพวกมันแต่ระวัง การตัดสินใจของคุณอาจนำไปสู่ความเสี่ยง หรือรางวัลที่คาดเดาไม่ได้อีก ทั้งยังมี Zoeti เกม Roguelite แบบ Turn-Based ที่ใช้สำรับให้เป็นหัวใจหลักในการสร้างคอมโบและปล่อยสกิลระหว่างการต่อสู้ที่น่าสนใจอย่างไม่รู้จบ แต่ละสกิลผูกกับรูปแบบไพ่โป๊กเกอร์ทำให้คุณต้องพร้อมรับความท้าทาย และความน่าตื่นเต้นในการต่อสู้ที่ไม่เหมือนใครอย่าลืม โหลดเกมทั้งสองฟรีได้เลยตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาผ่าน Epic Games Store และอย่าลืมตั้งค่า สอง Factor Activation เพื่อความปลอดภัยค่ะ องค์บัญชีของคุณยังไงก็ตาม คุณคิดว่าเกมเหล่านี้จะเปลี่ยนแปลงประสบการณ์การเล่นเกมของคุณอย่างไร มาพูดคุยกันในส่วนความคิดเห็นเถอะ